สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทานหมูกระทะนะคะ ที่ร้านโต้งเต้ยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดนะคะ เมนูก็จะมีทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่นะคะ จะเป็นหมูกระทะแบบหมูเกาย่างเกาหลีเลยนะคะ จะเป็นแบบเตาถ่านนะคะ ที่นี่ก็คืออยู่ที่ตลาดจอมพลนะคะ อยู่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นร้านโต้งเต้ยนะคะ อันนี้เราต้องบริการตัวเองนะคะ หลังจากที่เราสั่งออเดอร์เลือกโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีโซนให้เราตำส้มตำได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่เราต้องมาหยิบจานช้อนส้อมตะเกียบนะคะ แล้วก็มาตักน้ำจิ้มนะคะ บริเวณมุมนี้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะตำส้มนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวน้องเขาจะตำส้มตำให้ทานนะคะอันดับแรกเลยใส่พริกแห้งนะคะ ชูรสไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เวลาใครจะมาตำนะคะ ก็ต้องมาต่อคิวกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยนะคะ ตามด้วยชูรสอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความนัวเพื่อความนัวนะคะ แล้วก็ครับมะนาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ ถ้าตำเหมือนไหมคะ ได้เลย เมนูนี้ได้มาแล้วนะคะ เป็นตำน้ำปลานะคะ หน้าตาน่าทานเลย เราอยากจะตำแบบไหนก็มาตำได้เลยนะคะ นี่เป็นตำปลาร้านะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีปลาร้าให้แบบกลิ่นแบบหอมเลยนะคะ น้ำปลาร้าของเขานี่เราตำทั้งหมด2ตำด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตำน้ำปลากับตำปลาร้านะคะ ช่วงรอเขายกหมูมาเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดหมูชุดใหญ่นะคะ230 บาท นี่เราสั่งมา2ชุดนะคะ ตอนแรกนะคะเขาก็จะมีสันคอมีหมู3ชั้นแบบปนมาเลยนะคะ มีหมึกกรอบด้วยแมงกะพรุนสบายนางนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดผักนะคะ อันนี้ข้าวโพดนี่สั่งมาต่างหากนะคะ แล้วก็ไข่ก็สั่งมาต่างหาก อันนี้น้ำจิ้มของเขานะคะ เขาก็จะมีให้เราตักแล้วก็เติมได้เรื่อยๆ เราก็สามารถตักกระเทียมกับพริกนะคะ มาเพิ่มอีกนะคะ เพิ่มความนัวความแซ่บของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ อันนี้น้องเขาไม่ทานเนื้อนะคะ เขาก็เลยเอาสบายนางมาใส่ในหม้อนี้นะคะ ตอนนี้ไฟของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เรากำลังย่างหมูกระทะกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโต้งเต้ยนะคะ อยู่ตลาดจอมพลอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นร้านหมูกระทะที่ไม่ได้เป็นแบบบุฟเฟ่นะคะ เราต้องสั่งเป็นชุดนะคะ ชุดเล็ก180 บาท ชุดใหญ่ก็ 230 บาทนะคะ ถ้าไป 2 คนเนี่ยสั่งชุดใหญ่ 1 ชุดก็อิ่มเลยนะคะ นี่เรากำลังตั้งกระทะนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักนะคะ เขาก็จะมีเซตผัก แล้วก็ในหมูกระทะของเขาก็จะมีสันคอ 3 ชั้นนะคะ มีเนื้อหมูนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลา มีปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็มีหมึกกรอบ แล้วก็สะใบายนางนะคะ แล้วก็ผักของเขาเซตผักก็จะมาพร้อมเลยนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปี มีข้าวโพดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีตั้งโอ เห็ดเข็มทองนะคะ ตอนนี้เรากำลังย่างหมูกันเลยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ อร่อย น้ำจิ้มก็สามารถตักได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าถ่านมันเบาลงนะคะ หรือเราอยากจะเติมถ่านเนี่ย เขาก็บอกเขา เขาก็บริการเติมให้ฟรีโดยไม่ต้องเสียตังค์นะคะ อันนี้เราไปทานทั้งหมด 5 คน เราสั่งทั้งหมด 3 ชุดใหญ่ด้วยกันนะคะ อันนี้วุ้นเส้นนี่เราสั่งเพิ่มนะคะ ไข่ก็สั่งเพิ่มได้ เขาก็คิดฟองละ 5 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ หมูกระทะเหมาะกับคนที่ชอบทานนะคะ มื้อเย็นแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ตลาดเป็นร้านโต้งเต้ยนะคะ อยู่ตลาดจอมพล อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ อร่อยจริงค่ะ น้องเขาแนะนำ ไปทานครั้งแรกก็ติดใจเลยนะคะ